ที่เป็นแฟนของพรรคประชาชน ติดตามของพรรคประชาชนมาโดยตลอดเนี่ย คุณยังรู้สึกหวั่นไหวเลยว่าเอ๊ะ พรรคนี้มันจะไปรอดหรือไม่รอด เอาละ ผมไม่ใช่แฟนของเขาโดยตรง แต่ก็นั่งติดตามดูบทบาททางการเมืองเขามาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งทุกวันนี้ ผมเองก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนคุณนะว่าตอนที่เขาขึ้นมานี่มันเปรี้ยงป้างเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะ ครั้งแรกนี่เรานึกไม่ถึงว่ามาเกือบ80ครั้งสองเนี่ยมาถึง150มากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆเรียกว่ามาอันดับหนึ่งเลย โอ้โหพลิกล็อกเลยถล่มทลายเลย ก็แปลว่าการเลือกตั้งครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยถล่มทลาย พลิกความคาดหมายเลย ก็ยังนั่งมองเลยเฮ้ย พรรคนี้น่าจะเป็นพรรคของคนหนุ่มคนสาววัยรุ่นที่กำลังจะเติบโต แต่ไปไปมามาเนี่ยตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่สองมาเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเกือบ2 ปี ทำไมดูมันแผ่วลง บางจังหวัดนี่ชนะหมดเลยทำไมเลือกตั้งอบจ.ไม่ได้สักคนหนึ่ง แล้วก็บทบาททางการเมืองอะไรมันก็ไม่ค่อยหวือหวามันไม่ค่อยโดดเด่นมันทำไมไม่มีอะไรที่มันปะทะเปรี้ยงปร้าง เหมือนพรรคที่เป็นฝ่ายค้านในอดีต ก็ทำให้ผมเนี่ยเกิด ทบทวนบทบาทของพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นหลังการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยทั้งในอดีตจนกระทั่งมาถึงพรรคประชาชนถ้านึกไปถึงย้อนไปถึง14 ตุลาเอาละเด็กหนุ่มสาวรุ่นนี้อาจจะยังไม่เกิด แต่ถ้าย้อนไปในตอนนั้นหลัง14 ตุลาเนี่ยโอ้โหคนหนุ่มคนสาวนิสิตนักศึกษาตื่นตัวกันมาก ต่อสู้กับการเมืองเผด็จการที่ครองมาโดยทหารยาวนาน แล้วก็เกิดชนะขึ้นมา พอชนะโดยนิสิตนักศึกษาประชาชน ก็มีคนหนุ่มคนสาวที่เป็นผู้นำความคิดทางก้าวหน้าหรือเราเรียกกันว่าทางซ้าย ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ระบบการปกครองให้มันเป็นประชาธิปไตยก็มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งชื่อว่าพรรคพลังใหม่ นำโดยหมอกระแสชนะวงศ์แล้วก็คนหนุ่มคนสาวอีกเยอะดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ก็อยู่ในพรรคนี้ก็แปลว่า ความตื่นตัวทางการเมืองของคนหนุ่มคนสาวคนหัวก้าวหน้าหัวซ้ายๆที่ไม่เอากับเผด็จการ มารวมกันเป็นพรรคการเมือง เป็นความหวังของคนหัวก้าวหน้าในยุคนั้น ลงเลือกตั้งโอ้โหก็ฮือฮาทีเดียวแหละ แต่ก็ได้เสียงมาไม่มากพอได้มาจำนวนหนึ่ง ก็ต้องถือว่าเฮ้ย ประสบความสำเร็จในยุคนั้นเพราะบ้านเมืองเพิ่งต่อสู้กับเผด็จการแล้วมาเป็นประชาธิปไตย หัวก้าวหน้าได้มาขนาดนี้10 กว่าเสียงก็โอเคละ พอเลือกตั้งครั้งที่สอง พรรคนี้ก็ได้น้อยลง และไปไปมามาเลือกตั้งครั้งหนึ่งครั้งสองจากนั้นพรรคพลังใหม่ก็หายไปจากเวทีทางการเมือง รวมทั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต่างๆหลายยุคหลายสมัย ก็แปลว่าความคิดของความคิดก้าวหน้าของคนหนุ่มสาวมันก็ไม่สามารถจะโดดเด่นหรือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองได้ เอาละมาดูถึงยุคพฤษภาธมิฬ คุณน่าจะลองนึกได้พฤษภาธมิฬน่าจะเกิดอะไรมั้ง พฤษภาธมิฬนั่นก็เป็นการต่อสู้ระหว่างพี่น้องประชาชนกับเผด็จการทหารอีกเหมือนกัน ตอนนั้นพลเอกสุจินดาบอกจะไม่เป็นนายก มาจากการรัฐประหารแล้วจะไม่เป็นแต่ถึงเวลาก็เสียสัตย์เพื่อชาติคำพูดนี้นะฮะ ก็เลยทำให้เห็นว่าเฮ้ย มันไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริต โกหกแล้วเนี่ยมันไม่ทำชั่วไม่มีคำพูดนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันเยอะแยะนะแล้วก็บอกว่าคนจะทำงานการเมืองจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม นะต้องมีความซื่อสัตย์ ก็เลยเกิดพรรคการเมืองหนึ่งนำโดยพลตรีจำลองศรีเมืองคือพรรคพลังธรรม เอาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนำการเมือง และการต่อสู้การหาเสียงนั้นก็ไม่ได้แสดงถึงความร่ำรวยมีเงินมีทองบางทีก็ใช้ฝาเข่งถีบจักรยานในการหาเสียงเป็นการเปลี่ยนมิติใหม่ทางการเมืองในยุคนั้นนะแปลว่า คุณธรรมจริยธรรมสำคัญมากทางการเมืองโอ้โหในกรุงเทพพรรคพลังธรรมกวาดไปเกือบหมด แล้วก็ต่างจังหวัดเขากวาดมาได้เยอะ ก็ได้เสียงมามากทีเดียวในยุคนั้น นะ เป็นการพลิกทางการเมืองเลย ต่อมาก็หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งอีกนะพรรคพลังธรรมก็ยังมีบทบาททางการเมือง แต่ก็มาสัก 2-3 สมัยจากนั้น คุณธรรมนำการเมืองหรือเป็นการเมืองของแนวคิดใหม่ๆก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงแล้วก็สลายมาลายไปในที่สุด นี่ก็คือการเมืองใหม่ๆแล้วก็ทำให้ผมคิดถึง พรรคอนาคตใหม่ แปลว่าการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนของคนหนุ่มคนสาวที่นำโดยคุณธนาธรคุณปิยบุตร แล้วก็ สมัครพรรคพวกของเขาทั้งหมดคนหนุ่มคนสาวเห็นว่า นักการเมืองเก่าๆรวมทั้งการปกครองด้วยระบบเผด็จการแบบที่ทำกันมาโดยตลอดเนี่ยมันตกยุคตกสมัยมองแล้วไม่เห็นอนาคตอะไรเลย คนหนุ่มคนสาวมันควรจะมีอนาคตด้วยตัวเอง ก็เกิดพรรคอนาคตใหม่ โอ้โห นึกไม่ถึงนะครับ เลือกตั้งครั้งแรกเกือบ100 เสียงอ่ะ80 กว่าเสียงอ่ะ ฮือฮาเลยอ่ะ ก็แปลว่าอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของคนหนุ่มคนสาวเนี่ยมันแทบจะพลิกแผ่นดินได้ แต่ต่อมาเนี่ย ตัวผู้นำทางการเมืองไม่ว่าจะคุณธนาธรคุณปิยบุตรหรือตัวสำคัญสำคัญหลายคน เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองไม่สามารถที่จะมีบทบาทได้ เอาละ ก็ พรรคนี้ก็ยังดำเนินต่อมาเป็นพรรคก้าวไกล แล้วก็นำโดยคุณพิธาเนี่ยเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมาอันดับหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้ว ก็ถือว่ามันเป็นพรรคที่เป็นความหวังของคนหนุ่มคนสาวที่จะสร้างอนาคตสร้างประเทศของตัวเอง เฮ้ย มันเป็นความหวังอย่างแรงกล้านะ แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันตลอดระยะเวลาหลังจากเลือกตั้งมาที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมาประมาณปีกว่าๆคุณพิธาเกิดอุบัติเหตุคนโน้นคนนี้มีปัญหา แล้ว พรรคนี้ก็แผ่วมาโดยตลอดแทนที่จะมีบทบาทเหมือนยุคอนาคตใหม่ๆนั้น กลับไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรที่จะจับต้องได้เลยทั้งบทบาทในสภาของสสตั้ง150 คน ก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ มันยังมองดูเหมือนกับเป็นสสเป็นนักการเมืองเป็นคนหนุ่มคนสาวที่ยัง หน่อมแนมหน่อมแนมอ่ะ แล้วก็ดูเด็กๆอ่ะ แต่มันไม่มีราคาไม่มีน้ำหนักที่สามารถขับเคลื่อนขยับเขยื้อนอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ และ จนกระทั่งบัดนี้เดี๋ยวนี้ที่นำโดยคุณเท้ง ยิ่งพอมาถึงยุคคุณเท้งแล้ว มันยิ่งวังเวงมากขึ้นไปอีก มันไม่มีเสน่ห์ มันไม่ได้มีน้ำหนักในการพูด ตลอดจน ลีลาบทบาทของคุณเท้งเนี่ย มันยังไม่เข้าไปกระแทกความรู้สึก ของสังคมของคนหนุ่มคนสาวหรือก่อให้เกิด แรงกระเพื่อมทางการเมืองใดๆเลยในสังคม แล้วก็ดูจะแผ่วเบาไปเรื่อยๆ ทั้งที่ตอนที่มีการเลือกตั้งสสนะโอ้โหฮือฮามาก แต่มาเวลามาเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็เลือกตั้งในหลายครั้งหลายโอกาส ความฮือฮานั้นกลับฮวบฮาบลงไป อันนี้กำลังแสดงให้เห็นว่า ความคิดความอ่านตลอดจน ความกระตือรือร้นของคนหนุ่มสาวที่ฝากความหวังไว้กับพรรคอนาคตใหม่จนกระทั่งมาถึงพรรคประชาชนนั้น เขาเริ่มแผ่วเบาไปด้วยหรือเปล่า รวมทั้ง บทบาทของตัวเองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมา4 ปี 6 ปีนี้ มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้มันเป็นผลงานเชิงประจักษ์กับคนหนุ่มสาวหรือเปล่า และผู้นำเองมันก็ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงใดๆในสังคมได้ ผิดกับพรรคฝ่ายค้านในอดีตอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาเคยมีบทบาทเขาสามารถทำบทบาทของการเป็นฝ่ายค้านนี้ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระแทกต่อ ฝ่ายบริหารให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆได้ แต่มองดูแล้ว พรรคอนาคตใหม่จนกระทั่งมาถึงพรรคประชาชนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะแผ่วเบาดังที่คุณตั้งคำถามมาตั้งแต่ต้น และแรงกระตุ้นของคนหนุ่มสาวที่จะเกื้อหนุนนั้น มันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปหรือเปล่า ประกอบกับ ที่ว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในโอกาสนี้ เขาก็เคยเห็นบทบาทของ พรรคอนาคตใหม่มาแล้วตลอดจนก้าวไกลในการอภิปราย ไม่ไว้วางใจมันก็ไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะฮะ รวมทั้งตัวเองกำลังมีคดีของสส44 คน จ่อคอหอยอยู่หรือเปล่า ว่าจะอยู่หรือจะไปก็เลยทำให้บรรดาสสที่เป็นแกนนำทั้งหมดเหล่านี้ อาจจะวิตกกังวลในสถานะของตัวเองหรือเปล่าจากบทบาทของพรรคการเมืองแนวใหม่ความคิดหัวก้าวหน้า อย่างพลังใหม่ พลังธรรมจนกระทั่งมาถึงอนาคตใหม่และพรรคประชาชนนั้น มันจะเป็นกงล้อประวัติศาสตร์ที่ย้อนรอยถอยกลับ ทำให้พรรคอนาคตใหม่จนกระทั่งถึงพรรคประชาชนนั้น จะเป็นเหมือนกับพรรคต่างๆดังที่ผมว่ามานั้นก็อาจจะเป็นไปได้